ปู่แอดขอบ่น ตอน เราปล่อยให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยได้อย่างไร และขอสดุดี ยุวชนลูกหลานผู้เสียสละทั้งหลาย เหตุการณ์ในสังคมไทยในขณะนี้ มีบรรดา เยาวชน หลากหลายคนเป็นนักศึกษาแพทย์ จนมาถึงนักเรียนมัธยม ถูกดำเนินคดีขณะนี้ทั้งหมดเกือบ สองพัน รายในสังคมไทย บางคนถูกดำเนินคดี ยี่สิบ คดี สามสิบ คดี หลายคนสมควรจะเป็นอนาคตที่สดใส หลายคนเป็นคนที่เรียนดีระดับเพชรยอดมงกุฎอย่างเพนกวิน แม้กระทั่ง ตี้วรรณรีคนนี้เป็นนักศึกษาแพทย์และยังเรียนปริญญาอื่นเพิ่มเติมอีก แต่ก็ถูกดำเนินคดีหลากหลายคดีเหลือเกิน ชีวิตของพวกเขา เปลี่ยนไปแบบไม่มีวันหวนกลับ ทำไมสังคมไทยปล่อยให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นได้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าการถูกดำเนินคดีพวกเขาต้องใช้ชีวิตกันอย่างไร และไปฟังปู่แอดขอบ่น สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้แล้วในข่าวรับอรุณและข่าวอื่นๆขอให้ทราบว่า ปู่แอดต้องการบันทึกไว้เพื่อเก็บเป็นเรื่องเป็นราวแยกไว้ต่างหาก เพื่อบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ในอนาคตเรื่องราวของลูกหลาน บางทีการฟังว่าเพื่อนของเราต้องเดินทางขึ้นลงขึ้นศาลอาจจะไม่รู้ว่าเบื้องหน้าและเบื้องหลังเป็นอย่างไร วันนี้ปู่แอดจนตจะเอาเรื่องราวที่ตี้วรรณรีได้เขียนเรื่องราวของการที่ไปขึ้นศาลที่เชียงใหม่ เพื่อจะเห็นภาพเข้าใจความรู้สึกของเด็กๆเหล่านี้ว่า ชีวิตที่มันต้องถูกผูกโซ่ล่ามขาเอาไว้กับการขึ้นลงขึ้นศาลตลอดเวลาเป็นอย่างไร ตี้วรรณรีโพสต์ว่า นัดตรวจพยานศาลเชียงใหม่ไปเช้าเย็นกลับเตรียมตัวไปคดีในกรุงเทพต่อ วันนี้ถอนประกันพี่มิ้นฝากติดตามด้วยครับ นาฏศิลป์ปฏิวัติ ยาวๆไปเห็นคิวพี่รอนแล้วอยากร้องไห้แทนวงเล็บทนายนรเศรษฐ์นาหนอนตูม พี่แกเล่นทำคดีแน่นยาวยันปีหกเจ็ดแทบไม่มีเวลาส่วนตัวเลย ตัวพี่รอนเองก็มาเช้ากับเย็น เจอแกตอนเช้าตาปือๆเหมือนจะพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่พอมาเรื่องคดีแกยังคงเก่งหนักแน่น มันทำให้ลูกความอย่างหนูรู้สึกมั่นใจมากๆจนไม่เกรงกลัวอำนาจมืดใดๆทนายยังสู้ขนาดนี้หนูจะท้อได้ยังไง หันมามองตัวเองคิวหนูก็ยาวไปยันปีหกเจ็ด ฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่งรู้ตัวว่าพี่รอนเตือนนี่แหละ จริงๆเรา list ใส่ปฏิทินไว้แล้วแต่พอมันยังไม่ถึงก็ไม่แจ้งเตือนจนพี่รอนบอกอีกทีก็ขำกันไป ชีวิตลูกความหนึ่งหนึ่งสองกับทนายดาวรุ่ง วันนี้หนูอยากขอบคุณ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนพันล้านรอบ ไว้หนูเรียนจบนิติแล้วจะมาขอฝึกงานช่วยงานศูนย์ต่อเห็นจำนวนคดีแล้วเอ็นดูสงสารทนายมาก วงเล็บตี้เป็นนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยพะเยา แล้วเข้าใจว่าเรียนนิติศาสตร์อีกปริญญาหนึ่งอยู่ อีกหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือกองทุนดาวตอร์ปิโดในนามความสงบเรียบร้อย ที่คอย support ค่าเดินทางในคดีที่หนูเองไม่สามารถจ่ายไหวขอขอบคุณนะคะที่ยื่นมือเข้ามาช่วย ถ้าไม่ได้กองทุนนี้คงแย่เช่นเดียวกัน เคยได้ยินมาว่าอาสาสมัครที่คอยติดต่อประสานมีไม่เยอะเลยทุกคนพยายามตามข่าวพยายามช่วยเหลือยันวินาทีสุดท้ายอันนี้ต้องขอนับถือมากๆในช่วงแรกหนูลองจ่ายเองทั้งหมดแต่ไม่ไหวจริงๆเดือนหนึ่งขึ้นศาลอัยการไม่ต่ำกว่าห้าครั้งถ้าเป็นในกรุงเทพไปกลับต่อครั้งอยู่ที่ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทถ้าเป็นต่างจังหวัดไปกลับ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาท โชคดีที่มีเงินที่ทุกคนคอยช่วยเหลือค่าเดินทางมาบ้างมันจึงเบาบางลงไป หนูจึงพยายามสรุปบัญชีอย่างโปร่งใสที่สุดตั้งแต่ปีหกสาม หากใครติดตามกันน่าจะรู้เรื่องนี้ดี ท็อปนิวยังเอาไปหลอกสลิ่มจนช่องปลิว ตัวหนูได้ทำงานร่วมไปด้วยเพื่อจ่ายในส่วนตรงนี้เนื่องจากหนูมองว่ามันเป็นคดีของหนู มันต้องมีความรับผิดชอบของหนูเองส่วนหนึ่งวงเล็บ หนูจึงไม่สบายใจหากทุกคนจะช่วยเหลือทั้งหมดมันไม่ถูกต้องและไม่แฟร์กับทุกคนเลยสำหรับหนู หนูต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอย support มาตลอด และหากอยากช่วยหนูยังคงย้ำคำเดิมขอทำงานแลกให้ตัวหนูได้ขายของหนูอยากทำอะไรสักอย่างอย่างน้อยหนูก็รู้สึกว่าเงินตรงนี้หนูได้ทำงานแลกมันมาอย่างสุจริต และหนูเองกล้าใช้มันอย่างเต็มที่ ยังไงหนูก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจหนูรักทุกคนนะครับ วันนี้หนูมาไกลได้ขนาดนี้เพราะมีพี่ๆคอย support สนับสนุนสินค้าที่หนูขายนี่แหละครับขอขอบคุณอีกครั้ง ตอนนี้รอทำใบนัดต่อในช่วงบ่าย เพื่อนที่โดนคดีเดียวกับหนู ก็กลับมีสอบออนไลน์แล้วยังต้องหอบอุปกรณ์มาสอบในมุมเล็กๆร้านกาแฟที่อยู่ในบริเวณศาลเชียงใหม่ตอนนี้ หนูก็นู่นสอบอีกทีเก้ามิถุนาหกห้าอัตนัยวงเล็บอีกสามวัน มีคดีไหนชนก็ต้องหอบอุปกรณ์สอบทุกอย่างไปสอบที่ศาลเช่นกัน ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันไป ปร ท็อปนิวทำหลายอย่าง สร้างข่าวเท็จ กุข่าวลวง ปั่นข่าว จนฟ้อง โดนล่าสุดช่องหลักปลิวอย่างที่เห็น เหลือเพียงช่องสำรอง แต่ถ้ายังทำข่าวบิดเบือนต่อไปนี้ คิดว่าอีกไม่นานคงไปอีกช่องแน่ๆ นี่คือความในใจที่ตี้วรรณรีได้โพสต์เล่าเรื่องราวเบื้องหน้าเบื้องหลังให้เห็นว่าชีวิตของพวกเธอ เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนในการที่ต้องผูกไว้กับคดีเรื่องราวแบบนี้ นี่คือต้นทุนของคนที่ต้องต่อสู้ในเส้นทางนี้ แล้วยอมอยู่ภายใต้กติกาโจรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอนับถือหัวใจพวกเธอเหล่านี้ ปู่แอดจนตที่ตัดสินใจเดินทางออกนอกประเทศ เพราะหัวใจไม่หนักแน่นเหมือนพวกเธอเหล่านี้ และ ด้วยสุขภาพที่อายุมากขนาดนี้ คิดว่าเวลาควรจะใช้กับเรื่องราวที่มีประโยชน์มากกว่าเดินทางขึ้นลงขึ้นศาลแบบนี้ และคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เป็นเรื่องราวของปู่แอดขอบ่นประจำวัน วันนี้ขอบ่นเรื่องราวของ ขอสดุดีเรายุวชนคนกล้า ของแผ่นดิน ปู่แอดจนตวันนี้อ่านเรื่องราวของตี้วรรณรี อ่านแล้วต้องรู้สึกสะท้อนใจ ว่าทำไมแผ่นดินนี้ถึงช่างโหดร้ายทารุณ กับเด็กๆเหล่านี้ นอกจากเรื่องของตี้วรรณรี ยิ่งกลับไปมองกลุ่มเด็กๆกลุ่มนักเรียนเลว เด็กบางคนอายุสิบสามปี บางคนอายุสิบหกปี คนเหล่านี้ ต้องมาต่อสู้ดิ้นรนเรื่องของเสรีภาพ เรื่องของสิทธิมนุษยชน เรื่องของ เสรีภาพขั้นพื้นฐานที่พวกเขาควรจะได้รับ ตี้วรรณรีนักศึกษาแพทย์ เกตโมกหลวงนักศึกษาแพทย์ เกต กำลังจะจบการศึกษาแล้ว ตี้วรรณรีก็เหลือเวลาอีกไม่หลายไม่กี่ปี แล้วก็เรียนอีกหลายปริญญา คนเหล่านี้ ถ้าพูดถึงระดับมันสมองไม่ใช่คนปกติ เขาเป็นที่เรียกว่าเป็นครีมของสังคม เช่นเดียวกับเพนกวิน นักเรียนระดับเพชรยอดมงกุฎด้านประวัติศาสตร์ของประเทศ และอีกหลายคนล้วนแต่เป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งมาก คนเหล่านี้ถ้าหากจะหาช่องว่างเฉพาะตัวเอง ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในสังคม โดยที่ไม่สนใจสังคมภายนอกพวกเขาทำได้ แต่วันนี้ คนเหล่านี้เสียสละ การเสียสละของคนเหล่านี้ใช้เสรีภาพใช้อนาคตใช้ชีวิตของตนเอง ผ่านการถูกข่มขู่คุกคาม ผ่านคุกผ่านตาราง ปู่แอดจนตต้องขอสดุดี ความเสียสละของพวกเขาเหล่านี้ คำถาม พวกเราหลายคน ที่เราเรียกว่าตัวเองว่านักสู้ แล้วชอบถามว่าเมื่อไหร่จะชนะ หลายคนอาจจะคุ้นชินกับการเข้าร่วมชุมนุม แล้วเราก็บอกเราเป็นนักสู้ มันเหมือนทหารออกรบ การที่เข้าสู่สมรภูมิ นั่นหมายถึงเป็นจุดตัดสิน แต่กระบวนการกว่าจะถึงการเข้าสู่สมรภูมิเข้าสู่สนามรบ มันมีกระบวนการมีการขั้นตอนที่จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจ การที่เราจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคม ปู่แอดจนตพูดเมื่อวานว่า เราต้องใช้พลังมหาศาลของคนเรียกว่าทั้งเจเนเรชั่น ทุ่มเทเสียสละ เพื่อช่วยกันรื้อถอนราก ที่มันเป็นความเชื่อที่ผิดๆที่ฝังรากลึกในสังคมไทย ต้องออกแรงอย่างมหาศาล เพราะการที่ฝ่ายศักดินาอำนาจนิยม ใช้วาทกรรมหลอกลวง ข่าวราชสำนักเช้าสายบ่ายค่ำ ใช้งบประมาณมหาศาลภาษีแผ่นดิน เป่าหูประชาชนหลอกลวงประชาชน ผ่านทั้งการโฆษณาชวนเชื่อผ่านทั้งซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นละครทีวีละครจักรจักรวงวง รวมถึงนิยายปรัมปราสารพัด ทำให้คนไทยถูกหล่อหลอมกล่อมเกลา ให้กลายเป็นทาสเป็นไพร่โดยสมัครใจ สิ่งเหล่านี้หากจะเปลี่ยนแปลงต้องใช้พลังในสังคมร่วมกันจำนวนมากมายมหาศาล ต้องใช้ความทุ่มเทความเสียสละของผู้คนจำนวนมาก หากจะดูความเสียสละขอให้ดูของเด็กๆยุวชนเหล่านี้ วันนี้แค่โดนคดี ถ้าเป็นคนปกติโดนคดีสองคดี ก็เครียดกับชีวิตว่าจะไปยังไงต่อ แต่เด็กๆเยาวชนเหล่านี้บางคนโดน ยี่สิบ คดี ยี่สิบห้า คดี ห้า คดี สิบ คดี เยอะแยะไปหมด เรียกว่าชีวิตในช่วง สาม ปี ห้า ปีนี้ไม่ต้องทำอะไร นอกจากขึ้นลงขึ้นศาล แล้วเราดูเบื้องหลังที่ตี้วรรณลีพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่าย แน่นอนถ้าครอบครัวเขาทำความเข้าใจได้ดีเรื่องเหล่านี้ ก็คงช่วยแบ่งเบาได้บ้าง แต่บางคนที่ถึงขั้นต้องออกจากบ้าน บางคนต้องออกมาเลี้ยงดูตัวเอง บางคนยังอยู่ในการเรียนหนังสือต้องออกมาหาเงินเรียนหนังสือเอง นี่คือการเสียสละอย่างใหญ่หลวงที่สุด ต้องขอสดุดีไว้ด้วยหัวใจจริงๆ ปู่แอดจนตกำลังจะพูดว่า พลังทางสังคมเราต้องช่วยกันโอบอุ้มสิ่งเหล่านี้ วันนี้ พลังทางสังคมที่เป็นตัวอย่างได้ดีคือกองทุนราชประสงค์ ที่ช่วยเหลือ คนที่ถูกต้องคดีในแง่ของเงินประกันตัว ปู่แอดจนตมีความเห็นว่าเราควรจะมีกองทุนในลักษณะที่ เป็นกองทุนทำให้เยาวชนเหล่านี้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ระดับหนึ่ง พลังทางสังคมต้องมาช่วยกันโอบอุ้มสิ่งเหล่านี้ เรามีคนที่คิดว่าสังคมควรจะเปลี่ยนแปลงหลักหมื่นหลักแสน แต่เราขาดองค์กรขาดกลไก วันนี้นี้ไหนๆก็มีกองทุนราชประสงค์แล้ว หากเสียงเหล่านี้เข้าไปถึงมูลนิธิ มูลนิธินี้เชื่อมั่นได้ในแง่ของความใสสะอาด ปู่แอดเชื่อมั่นในแง่ของกรรมการบริหารมูลนิธิ มูลนิธินี่น่าจะพัฒนาต่อเนื่อง ขยายขอบเขต ของกิจกรรมของมูลนิธิ แล้วก็แยกบัญชี บัญชีกองทุนราชประสงค์ก็เป็นบัญชีที่ช่วยเหลือเรื่องเงินประกันตัว และอาจจะมีบัญชีอื่นๆที่ช่วยในแง่ของกิจกรรมอื่น เพิ่มเติมขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรียกชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่ ให้พลังทางสังคมต่างๆช่วยกันคนละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท ปู่แอดจนตเชื่อว่าจากบทเรียนเรื่องเงินกองทุนราชประสงค์ พลังทางสังคมสามารถขับเคลื่อนช่วยเหลือแบ่งเบาให้เด็กเหล่านี้ รอด ในสภาพของการต่อสู้ได้ ในสงครามกองทัพต้องเดินด้วยท้องปฏิเสธไม่ได้ ปู่แอดจนตอยากจะวิงวอนว่า การพร่ำถามว่าเมื่อไหร่จะชนะ โดยที่ยังไม่ได้ลงทุนลงแรงแบบเต็มที่ หรือการที่ทำแบบไม่จริงจัง ทำเป็นนักสู้แบบสมัครเล่น เรายังคงห่างไกลความชนะ หากจะดูการต่อสู้เพื่อเสรีภาพเพื่ออิสรภาพให้ดูยูเครน วันนี้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน ต้องเสียสละตัวเองไปอยู่ในสนามรบ เพื่อปกป้องเสรีภาพของประเทศ เพื่อปกป้องอนาคตของลูกหลานตัวเอง เช่นเดียวกันวันนี้ สำหรับบรรดาผู้คนที่จะเป็นนักสู้ทั้งหลาย เรามี นักสู้เรามีคนที่เป็นมวลชนเรามีคนที่เป็นแนวร่วมจำนวนมาก แต่เราขาดองค์กรขับเคลื่อนองค์กรประสานงาน หากเสียงนี้ได้ยินไปถึงใครที่สามารถผลักดันให้มูลนิธิ ที่ดูแลเรื่องของกองทุนราชประสงค์ ขยับขยายทำกิจกรรมเหล่านี้เพิ่มเติมขึ้น แล้วก็เปิดบัญชีให้เพื่อนๆเราสามารถระดมทุนเข้าไปหรือแม้กระทั่งการจัดงานระดมทุนต่างๆเหล่านี้ ปู่แอดเชื่อว่าพลังประชาธิปไตย พลังหัวใจของคนที่รักประชาธิปไตยมีมากพอ นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถร่วมกันช่วยเหลือเด็กยุวชนเหล่านี้ อย่าปล่อยให้เขาสู้อย่างโดดเดี่ยว เขาต้องใช้เวลามากมายมหาศาลใช้พลังใจมากมายมหาศาลในช่วงเวลานี้ เพื่อต่อสู้กับกฎโจรที่เป็นพันธนาการ นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ปู่แอดคิดว่า เราควรจะต้องเพิ่มเติม วันนี้เราไม่ต้องพูดถึงพรรคการเมืองแต่เราพูดถึงกลุ่มคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมฝ่ายประชาธิปไตย ตรงนี้เราควรจะต้องเริ่มตระเตรียมการขยายฐาน เราต้องการผู้ปฏิบัติงานที่เข้มแข็ง คนที่อยู่ต่างจังหวัด สำหรับกิจกรรมที่เคยทำไม่ว่าจะเป็นวิ่งไล่ลุงไม่ว่าเป็นกิจกรรมคาร์ม็อบ ควรจะมองรูปแบบกิจกรรมออนไลน์ในกลุ่มก้อนเหล่านี้เพิ่มเติมขึ้น และสามารถถักทอเครือข่ายในต่างจังหวัด แต่จุดเน้นย้ำก็คือ การสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องของฝ่ายประชาธิปไตย และต้องทำอย่างเอาจริงเอาจัง อย่างเอาการเอางาน สิ่งนี้ถึงจะเกิดขึ้นได้ นี่เป็นอีกประเด็นที่อยากจะฝากไว้ เวลาเราท้อเวลาเราเหนื่อยขอให้นึกถึงเพื่อนของเรา ที่ยังอยู่ในเรือนจำ ขอให้นึกถึงเหล่าคนที่เสียสละตนเอง วันนี้หลายคนเสียสละชีวิตทั้งชีวิต แล้วเราจะมีกำลังใจจะมีความเข้มแข็ง แล้วเหมือนที่ปู่แอดพูดเมื่อวานนี้ นับวันจากนี้ความยากลำบากมันจะมากขึ้น จากสภาวะเศรษฐกิจสภาวะสังคมต่างๆและอย่าคิดว่าฝ่าย อนุรักษ์นิยมอำนาจนิยมเขาจะยอมแพ้ง่ายๆไม่มีทาง บทเรียนของพวกเขาในสมัย หลังจากพ่ายแพ้กบฏบวรเดชพวกเขาถูกจับกุมจำนวนมาก บรรดาเจ้าศักดินาถูกส่งไปอยู่คุกตะรุเตาไม่ใช่น้อย ต้นตระกูลของ ตัน ตันพันเจ็ดที่เรารู้จักกัน ก็ถูกส่งไปอยู่ตะรุเตา หลังจากเขากลับมาได้ หลังจากกลับมามีอำนาจหลังการปฏิวัติสองสี่เก้าศูนย์ พวกนี้สั่งสอนลูกหลานว่าไม่ให้มีการพ่ายแพ้อีก ความอัปยศที่พวกเขาได้รับในช่วงนั้น กลายเป็นบทเรียนที่พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น มาอีกหลายสิบปีมาจนวันนี้ แต่ตรงข้ามสำหรับฝ่ายประชาธิปไตย บทเรียนที่เราพ่ายแพ้ไม่ว่าจะเป็นหลังหกตุลาคม ไม่ว่าเป็นหลังพฤษภาธมิฬ หรือหลังพฤษภาห้าสาม ฝ่ายประชาธิปไตยเราถอดบทเรียนน้อยกว่าฝ่ายเจ้า วันนี้ต้องยอมรับเป็นการต่อสู้ของสองแนวคิดอย่างเข้มข้น แล้วฝ่ายอนุรักษ์นิยมวันนี้อยู่ในขาลงเพราะว่าเขากำลัง ดิ้นเฮือกสุดท้ายมันยาวนานมากและแปดปี การที่จะผูกขาดอำนาจไปมากกว่านี้ยากแต่เขาก็จะผูกขาด ซึ่งจะทำให้การต่อสู้แหลมคมยิ่งขึ้น แล้วจังหวะนี้เขาก็จะต้องดิ้นรนอย่างสุดชีวิตเขาไม่ยอมง่ายๆนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นที่อาจารย์ชาญวิทย์เตือนที่อาจารย์ชาญวิทย์พูดว่า อย่าคิดว่าพวกเขา จะยอมง่ายๆ และอย่าคิดว่าการยึดอำนาจหรือรัฐประหารจะไม่เกิดขึ้น ปู่แอดจนตเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้หลายครั้งเรื่องตัวเลขอาถรรพ์ตัวเลขเลขสิบสี่ ถ้าดูจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกสองปีข้างหน้าคือห้วงอันตรายสุดๆเพราะฉะนั้นการรัฐประหารเป็นไปได้ แต่ขณะเดียวกันถ้ามันเกิดขึ้นก็เป็นโอกาสที่จะเมื่อมีคนฉีกรัฐธรรมนูญแล้วยังไม่สถาปนาอำนาจรัฐได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็เป็นช่องว่าง ประชาชนมีอำนาจเต็มมีอำนาจอธิปไตยที่จะสามารถช่วงชิงอำนาจรัฐได้เช่นเดียวกันในเวลานั้น อาจจะเป็นจังหวะลงมือของฝ่ายประชาชนถ้าเราเตรียมความพร้อมได้ดีพอ นี่ก็ฝากไว้ วันนี้ เป็นเรื่องที่ฝากการบ้านหลายข้อ แต่แน่นอนหลายคนอาจจะรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องไม่ง่าย ก็แน่นอนว่ามันไม่ง่าย เราคงต้องใช้เวลาคงต้องใช้ความอดทน ใช้ความแน่วแน่ที่จะเดินไปด้วยกันบนเส้นทางสายนี้ เส้นทางสายนี้เป็นเส้นทางการเดินทางไกล ถ้าเป็นการวิ่งคือการวิ่งมาราธอน ต้องอดทน แน่วแน่และเด็ดเดี่ยวอย่างถึงที่สุดเท่านั้น และคลิปนี้ปู่แอดจนตขออนุญาตลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่า เพื่อ
ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
<laughs>
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
อยากจะมีเวลาได้ค้นหาตัวตน
ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าสำหรับท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถือว่ามีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน
้
ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลา
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ คน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ